ความสมดุลของ จิตเราก็เหมือนกันว่า เราจะทำยังไงให้จิตใจเราเนี่ย รักษาสมดุลของ สิ่งที่ดีและไม่ดีในตัวเราได้ เราเรียนรู้ในสิ่งที่ ไม่ดี ที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเค เรามองเห็นความผิดพลาดว่าเป็นสิ่งที่มาสอนเราให้เราตระหนักรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตเรา ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นความผิดพลาด มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราไม่ยึดติดกับมัน และปล่อยวางให้เป็น เราก็จะเข้าสู่ อีกด้านหนึ่งของชีวิต ด้านที่ทุกคนอยากจะเข้าไป ด้านที่ทุกคนอยากจะอยู่ตรงนั้นให้นานที่สุด เพื่อดำรงอยู่ให้ชีวิตมันผาสุก แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือว่าใจเราจะต้องรู้สึกเป็นสุขอยู่ด้วย ถ้าสมมติว่าผมจะบอกคุณว่า ถ้าเราสามารถมีความสุขอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ของทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราได้ มันจะเป็นไปได้ไหม